ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีแนะนำปรับพฤติกรรมเปลี่ยนสู่วิถีใหม่ของชาวลพบุรีพร้อมย้ำการ์ดอย่าตกให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากผ้าอนามัยเมื่อออกนอกบ้าน นายสุภกิจโพประภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ระบุว่าขณะนี้ประเทศไทยได้เข้าสู่มาตรการผ่อนคลายในการป้องกันการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ระยะที่ 3 ซึ่งได้ผ่อนคลายการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตได้อย่างปกติเพิ่มขึ้น ภายใต้มาตรการปฏิบัติในการป้องกันควบคุมโรคซึ่งประชาชนจะต้องร่วมมือให้ปฏิบัติเกิดเป็นความเคยชิน โดยมีแนวทางปฏิบัติคือออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็นสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าพกเจลแอลกอฮอล์วางแผนการเดินทางก่อนออกจากบ้านล้างมือเป็นประจำทุกๆ30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเมื่อออกนอกบ้าน เว้นระยะห่างจากคนอื่น 1-1.5 เมตรเสมอ ใช้รถขนส่งสาธารณะเฉพาะที่จำเป็น โดยหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่แออัดหลีกเลี่ยงการหยิบจับภาชนะของผู้อื่นควรแยกภาชนะของใช้ส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับผู้อื่น เมื่อกลับถึงบ้านควรล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าและอาบน้ำทันที ทั้งนี้จังหวัดลพบุรียังคงไว้ซึ่งประกาศและคำสั่งต่างๆในการควบคุมป้องกันโรคได้แก่ การให้ประชาชนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้านโดยมีการกำหนดโทษปรับสำหรับผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษไม่เกิน 20,000 บาทเพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหน้ากากอนามัยรวมทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆก็ยังคงให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค ทั้งการทำความสะอาดสถานที่และพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆการจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์และจุดล้างมือสำหรับผู้รับบริการ รวมทั้งการลงทะเบียนการเข้าใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนและหลังเข้าใช้บริการตามสถานที่ต่างๆด้วย